น้าหนุ่มUpgrade
โอ้โห นี่ชุดตัดตะไคร้ <laughs> ชุดตัดตะไคร้ เอาฝากไว้ด้วยยาจับไขมันของคุณอุ้มนะฮะ ไม่แพงขายเท่าไหร่นะ
สามร้อยยี่สิบบาทเอง
สามร้อยยี่สิบบาทกล่องนึงมีกี่เม็ด
ทานได้เจ็ดวันมีเจ็ดเม็ดค่ะใช่
ทานได้อาทิตย์หนึ่งนะฮะ นี่
กล่องหนึ่งก็ลดแล้วนะ
ทานแล้ว ฮะ
กล่องหนึ่งก็ลงประมาณ
ว่าไปนั่น
โลถึงสองโล
โอ้โห อาทิตย์เดียวครับ
บางคน ใช่บางคนโลลงถึงสามโลเลยนะ
เอาถ้าใครอยากลองนี่ติดต่อคุณอุ้มได้นะฮะ หุ่นก็จะ slender อย่างนี้ เอามาดูคุณอุ้มเอาตะไคร้ไป เอ้าทำไมไม่ตัดเอาหัวมันนะ
ก็หัวไม่ใช่เหรอ
นู่นเขาต้องขุดเอาหัวมัน ไม่ใช่ตัดเอาแต่ก้าน
นี่นี่ไง
โอ้มันยังเล็กอยู่
ใช่
เอานี่ คุณอุ้มตัดตะไคร้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทำ อูไก่ เดี๋ยวไปลองกินกันเย็นนี้ นี่ครับที่เหลือพ่อก็เอามาปลูกไว้กินต่อนะฮะ โตมาก็ได้กินต่อนี่ฮะ ผักสวนครัวพ่อปลูกไว้เยอะแยะครับ อันนี้คุณอุ้มเด็ดใบอะไรฮะ
กะเพรา
กะเพรา
ลากมาถึง
เอามาทั้งต้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ทั้งต้น
อ๋อไม่ใช่ก็เด็ดใบ
ไม่ใช่พ่อจะมาปลูกค่ะ
<coughs> เด็ดใบ
แล้วก็จะไป
พอดีเย็นนี้จะทำเมนูครับ ทำเมนูอะไรนะ
อูไก่
แต่นี่เห็นเอากะเพรามาทั้งต้นอย่างนี้ ไม่ใช่อะไรนะครับ เราเราจะเด็ดเอาใบไปทำอูไก่นะฮะ แล้วก็เอาต้นไปปลูก
หอม อันนี้กะเพราบ้านป่ะพ่อ
กะเพราใบเล็กกะเพราบ้าน
เออ
โอ้โหหอมมากนะฮะ
ทิ้งไว้อีกจักนาทีนะ
ห้านาที
ห้านาที นัวไป
อร่อย
โว้ ก็ขอ
ว่าอย่าง
ก็ไหว้แล้วไงเมื่อกี้
ครับมาดูกับข้าววันนี้นะครับ พ่ออันนี้แจ่วอะไรนะ
จำ
แจ่ว
แมงดาใจพริก
โอ้โหแจ่วแมงดานะฮะ
ไม่น่าที่ไตเอานะบอก
อืม
อีนี่นะแววว่าอุ้มเห็นขวดพร้อม
โอ้ <laughs>
เห็นขวดมันอยู่
นี่ฮะ มีปลาทู มีนึมีนึ่งกบนะครับมีผักบุ้ง
อืม
มีปลาดุกด้วยมีหน่อไม้นี่ครับ มีแกงหน่อไม้
มะละกอเหิม
อันนี้ฮะเมนู ที่พ่อทำตอนเย็นนี้อูไก่ มานะครับกินข้าวเย็นด้วยกันครับ
ขอช้อนหน่อย
ครับก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่วงท้ายคลิปนี้ก็ วันนี้ ก็คอนเทนต์ของเราก็ใช้ชีวิต อยู่ทุ่งนาแล้ววันนี้เราก็จะ ตกใจ โอ้โหธรรมชาติมาก นี่นะโคตรตกใจเลย ธรรมชาติมากเมื่อกี้เสียงเสียงนกไก่นาตัวหนึ่งมันมานอนอยู่ข้าง สระปลาเรานะฮะโอ้สงสัยแก ตกใจเสียงคน นี่ครับ <coughs> ลมก็แรงมากดูนี่ฮะ ลมเย็นสบายมากลมแรงมาก <coughs> วันนี้ก็คอนเทนต์ของเรา ทางโปรดิวเซอร์สีก็บอกว่าใช้ชีวิต หนึ่งคืน อยู่ ท้องทุ่งนานะครับก็มาชมบรรยากาศตอนนี้เราลองเงียบ เงียบเงียบฮะ แล้วฟังเสียง อันนี้ไม่ใช่ sound effect นะครับโอ้เสียงมอเตอร์ไซค์ผ่าน นี่แหละฮะท้องทุ่งนาเสียงเขียด เสียงกบ เสียงจิ้งหรีดเลไลอ่ะลองลองใช้ สมาธิแล้วก็ นิ่งๆเงียบๆลองฟังเสียงฮะ นี่ครับ บรรยากาศที่ หลายๆคน อยากเจอ วันนี้ครับ ที่ ทุ่งนาผมว่าพวกเราเนี่ย <coughs> ก็ อยากให้มาสัมผัส บรรยากาศเก่าๆแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ห่างบ้านไปนาน ยิ่งช่วงนี้ ใน ในยุค ยุคที่ อะไรไม่รู้ ผมก็ขอเป็นกลางแล้วกันครับขอเป็นกำลังใจให้ พี่น้องคนไทยทั้งประเทศแล้วก็เป็นกำลังใจให้คณะ รัฐบาลด้วยนะครับวันนี้ มีหนึ่งอย่าง อยากฝากไว้คือ หน้าที่ หน้าที่นะครับ ทุกคนอยู่ในสังคมถ้ารู้จักหน้าที่ผมว่าเราไปรอดแน่นอน รัฐบาลก็มีหน้าที่ พาประเทศชาติ พ้นผ่านวิกฤตนี้ไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆคนที่ตอนนี้ก็สั่งล็อกดาวน์แล้ว <coughs> แคมป์คนงานก่อสร้างก็ กักบริเวณแล้วนะฮะ แต่หลายๆที่เมื่อวานแม่ก็โทรมาบอกว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับที่เลยก็โอ้โห ค่อนข้างจะวิกฤตเลยตอนนี้เพราะคน <coughs> ไปทำงาน <coughs> ในกรุงเทพกลับมาก็ มาติดกัน เยอะแยะนะครับตอนนี้ก็สั่งปิดโรงเรียนแล้วที่จังหวัดเลยผมก็กลับ ไม่ได้นะฮะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคน ช่วยกัน ป้องกันนะครับออกไปไหนก็ใส่แมส นะครับเราจะ ผ่านไปด้วยกันนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก คลิปนี้ไว้คลิป อยู่แบบง่ายๆของ คนอีสานมาอยู่แบบนี้ มาใช้ชีวิตแบบนี้มาพักผ่อนในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ มาอยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ แบบนี้นะครับ สุดท้ายนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าหนุ่ม Upgrade ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ติดตามด้วยเผื่อน้าหนุ่มลงคลิปต่อไปก็จะได้ เปิดดูได้ทันทีนะครับคลิปนี้ก็ขอลาด้วยภาพบรรยากาศช่วงกลางคืน ของท้องทุ่งนาบ้านเราครับสวัสดีครับ